สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยเนาะคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติแนวทางค่ำคืนของวันที่ 12วันที่ 12 เดือน 7 เดือนกรกฎาคมจะ2568จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสำหรับดาวโจนส์มื้อนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะเจอกันอีกทีคืออาทิตย์หน้าจ้ะสำหรับผลดาวโจนส์ของที่ 11จ้า ดาวโจนส์วันที่ 11 เด็กเด่นไฮเด่น 4 และ 8 สำหรับผลเข้ามา 0 6 4 ล่าง 3 4 โอ้โห 4 บน 4 ล่างหูซึกว่าแนวทางดาวโจนส์ช่วงนี้สิมาในแนวแบบ แปลกๆเนาะมาตัวเดียวนี่คือเอาบนเอาล่างกันเลยทีเดียวแนวทางจับทางยากตัวเนี่ย วันที่9กับ6บน6ล่าง7 6 6 0วันที่ 11นี่มา4บน4ล่างอีกเนาะจับ4ได้นี่ถือว่าปังเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางของเฮาเนาะ3ตัวบนมา0 6 4สำหรับ6 4เข้าตัวกับ46จะเน้นพิษตัวเน้น40กับ49เข้ามา64จ้า เด่น4มัน4ของเฮามา สำหรับ2ตัวล่างนี่3 4 3 4เสียดไปเนาะสำหรับ8นี่จับให้3 8 8 8 3เนาะส่วน3 4 4 3บ่ได้จับให้เนาะจ้าเด่น4รูป4ของเฮามาเด้งเด้งจะ2เด้ง3เด้งกันเลยทีเดียวจะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เด่น4รูป4มาบนมาหลากจับได้ บนจ้า เด่น4รูป4ของเฮามาเด้งเด้งจ้า อันนี้คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์คนที่ 11จะตามนี้เลยใส่วิ่งใส่รูดยิบจับ4ไปวิ่งไปรูดนี่โอ้เด้งบนหลังเลยเนาะ สำหรับตัวประกบคู่ของเฮาก็ถือว่าปังเนาะมาบน โอ้4บน4หลังกันเลยทีเดียวแนวทางดาวโจนส์โซนนี้หูซึกไปสิจับทางยากอยู่เนาะ ถือว่าปังอยู่จากวันที่ 11สำหรับวันที่ 12มื้อนี้กะ รอลุ้นจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากด้วยละค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละค่ะเนาะจากพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางที่ลงให้มีหลายแนวทางจะมีหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนา แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า บ่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอนะจ๊ะสำหรับ มื้อนี้ดาวโจนส์มื้อสุดท้ายเลขเด่นมื้อนี้ให้เด่น มื้อนี้เลขเด่นนี่ เป็นเด่นที่มายากที่สุดเลย1กับ9จ้ะสำหรับ1กับ9นี่รู้สึกว่าสิอยากมายากอยู่เนาะแต่การลงให้ตามสูตรจ้ะมื้อนี้9ชนอยู่ เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจะสำหรับแนวทางเนาะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุดมีตัวมักตัวชอบค่อยตามบ่มีตัวมักตัวชอบนี่ก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ คำนวณให้ไปตามสูตรแค่นั้นเองเนาะ เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะจ้ะ1กับ9วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า จับคู่เด่น1 13 14 15 16 17สำหรับเด่น9 91 92 93 94 95ตัวประกบคู่เด่น9นี่มี96อยู่แล้วจะแต่บ่ได้จับให้ สำหรับตัวเน้นจ้า เด่น1มื้อนี้เน้น16กับ17 94 95เบิดเลขเด่น1199เน้น99จ้ะ สำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้าฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะมื้อนี้ค่อยมาปังๆเด้งๆละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า